สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะ จากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับสำหรับวันนี้นะฮะ อยู่กับ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสี่ นะ แล้วที่สำคัญเนี่ย มีซันรูฟด้วย แล้วซันรูฟเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรถกันเลยดีกว่า มาครับ ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายอยู่ด้านใน ไฟสปอตไลท์ก็ใสเหมือนกัน แล้วก็พลาสติกสีดำเนี่ย ทั้งด้านบนด้านล่างเนี่ยยังอยู่ครบ โลโก้โครเมียมต่างๆยังอยู่ครบ แล้วสปอตไลท์ด้านนี้ก็อยู่ครบ ไฟหน้าใสไม่มีแตกหักนะด้านนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรตายอยู่ข้างในนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูรอบๆเลยนะ นะที่สำคัญเนี่ยโป่งอะไรเนี่ยไม่มีรอยนะฮะ โป่งไม่มีรอยไม่มีแตกหัก ล้อเนี่ยอาจจะไม่ใช่ล้อของเดิมของเขา แต่ก็คือขับดีช่วงล่างดี ถูกเซ็ตมาเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้อะไรไม่ดีก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดเลย แล้วก็โป่งข้างหลังก็เหมือนกันสวยนะฮะ มาต่อเลยที่ไฟไฟท้ายนะ ไฟท้ายก็ใสไม่มีแตกหักไม่มีทะลุไม่มีลายงานอะไรทั้งสิ้นนะครับ โลโก้อะไรต่างๆ โครเมียมอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะสำหรับคันนี้ กระจกใสมากนะ ใสเลยทั้งรอบคันไปติดฟิล์มกันเอาเองนะสำหรับคันนี้ ไฟท้ายด้านนี้ก็เหมือนกันนะ ใสไม่มีแตกนะครับ รถสภาพดีใช้ได้ แต่ถ้าใครที่กังวลเรื่องปีเนี่ย คุณอาจจะต้องไปมองหารถที่ใหม่กว่านี้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าตากับปีเขาก็ใช้ได้นะ ถึงแม้ว่าปีเขาจะลึกไปหน่อย แต่ว่าหน้าตาเขาก็ไม่ขี้เหร่แถมอรรถประโยชน์เนี่ยเยอะมากนะครับ คือถ้าคุณเป็นคนมีครอบครัวเยอะเนี่ย คุณต้องใช้รถแบบนี้แหละเว้ยนะ เอารถครอบครัวไปใช้เลยนะครับ คันนี้สามแถวเบาะหนังหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยเด็กๆชอบมาก เด็กๆปีนป่ายกันสบายเลยสำหรับคันนี้ แล้วเบาะหลังก็นั่งใช้ได้นะ นั่งนั่งสบายใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า แผงประตูนะฮะ นี่คือแผงประตู ลำโพงไม่มีทะลุ ที่จับประตูที่เปิดประตูเนี่ยไม่มีหักนะครับ หนังพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะฮะ รอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลยนะครับ ลำโพงอะไรก็อยู่ครบนะ โอเค พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ แต่พวงมาลัยเนี่ยไม่ใช่ของเดิมของเขาอย่างนี้นะ ของเดิมของเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็คอนโซลหน้านะฮะ คอนโซลหน้าเนี่ยไม่มีแตกหักช่องแอร์เนี่ยยังอยู่ครบเลยนะ ตรงคอนโซลหน้า แต่ช่องแอร์ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะหาที่หายไปเนี่ยมาใส่เพิ่มให้นะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะ แล้วก็ปุ่มอะไรต่างๆเนี่ย ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าเนี่ยยังอยู่ครบนะ ลิ้นชักตรงนี้ที่ชอบแตกบ่อยๆก็ยังอยู่นะไม่มีแตกแล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบ พรมเนี่ยเป็นพรมกระดุมที่เขาตัดเย็บมาเข้ากับทรงรถเลยนะครับหัวเกียร์ดูใหม่สะอาดนะแล้วก็ปุ่มระบบแอร์อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีถลอกไม่มีลอกเลยนะครับตรงหัวเกียร์ตรงเอ่อตัว พี อาร์ เอ็น ดี อะไรต่างๆก็เหมือนกันไม่มีลอกเลยนะครับ แล้วก็โซนวิทยุก็เหมือนกันนะครับอันนี้เขาติดเพิ่มมาให้นะฮะเป็นของเป็นของเจ้าของเก่านะครับสำหรับคันนี้ นะโอเค ก็ อันนี้เบาะ นั่งข้างคนขับนะครับสภาพดีนะถึงแม้จะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เบาะคนขับนะครับสภาพดีนะฮะ ไม่ใช่เบาะไฟฟ้าแล้วก็บันไดอะไรเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ สำหรับกระจกก็อยู่ตรงนี้นะฮะยังอยู่ครบนะครับไม่มีแตกหักนะบังแดดอะไรเนี่ยยังใช้ได้นะไม่มีแตกหักดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะไม่มีแตกหักเลย นะครับ อันนี้ไฟเนี่ยเป็นไฟที่เขาเปลี่ยนสีมานะไม่ใช่ของเขาเอง นะครับ โอเค ด้านหลังนะครับ แผงประตูเนี่ยสะอาดสะอาดมากนะฮะ หนังตรงนี้ไม่มีฉีกขาดเลยนะมือจับประตูอะไรไม่มีหักนะครับตรงนี้ก็แทบจะไม่มีรอยเลยไม่ใช่แทบจะไม่มีรอยเลยนะตรงนี้ ลำโพงอะไรเนี่ยไม่ไม่แตกไม่ทะลุเลยนะครับไม่มีขามาชนแล้วทะลุแล้วปล่อยทิ้งไว้นะ อันนี้คือเบาะแถวกลางนะครับเบาะแถวกลางเนี่ยสภาพดีแต่ไม่ดีเท่าแถวหน้า มีคนนั่งนะครับมีคนนั่งอยู่นะครับดูจากริ้วรอยแต่ไม่มีขาดแล้วก็ไม่มีสกปรกเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะพรมกระดุมทั่วทั้งคันแล้วที่สำคัญที่ผมชอบย้ำก็คือตรงนี้ไม่ห้อยเลยแล้วตรงนี้ก็ยังอยู่ด้วยนะครับ ครับก็นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับพับเบาะนะฮะ นะครับก็คือจะกว้างมากใส่ของได้เยอะขึ้นหรืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณนอนบนรถได้เลยแบบว่าสไตล์แคมปิ้งนะฮะถ้าเกิดคุณแบบว่าเฮ้ยขี้เกียจซื้อแคมป์เพิ่มว่ะ คุณก็เอาที่นอนมาปูนอนกันได้สองคนเลยนะฮะสำหรับคันนี้แล้วหัวหมอนเนี่ยคุณจะเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้หรือก็มันจะเป็นประมาณนี้พับเบาะแล้วเดี๋ยวผมจะสอนคุณพับอีกทีว่าต้องพับยังไงบ้างนะครับโทษนะเดี๋ยวผมขอให้ดูตรงนี้หน่อย นะฮะเอ้ยไอ ของอย่างเงี้ย เก๊ะเนี่ยใส่ของเนี่ยสะอาดหมดนะ นะครับริ้วรอยอาจจะมีบ้างแต่ว่าผมบอกเลยว่าสะอาดนะครับด้านนู้นก็เหมือนกันด้านนู้นก็สามารถเปิดได้ นะครับเปิดใส่ของได้ปกติ นะ โอเค ตรงนู้นก็จะเป็นไฟนะฮะไว้เปิด ข้างบนนี่ก็สะอาดนะครับสะอาดเลย นะตรงนี้ก็เป็นซันรูฟเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับก่อนที่จะจบคลิป นะโอเคเดี๋ยวพาไปชมเบาะด้านหลังกันต่อนะครับอันนี้นะครับเป็นเบาะแถวหลังสุด นะฮะก็คือเขาเนี่ยทำทรงเนี่ยได้เหมือนกับเบาะแถวกลางและแถวหน้ามากเลยนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันเอนตัวได้นะครับสามารถปรับเอนได้สบายเลยนะฮะคุณก็หมดกังวลเรื่องว่าเฮ้ย มีครอบครัวเยอะเนี่ยจะทำไงดีวะ แถวสุดท้ายอ่ะจะเป็นที่ที่แก้ปัญหาให้ครอบครัวของคุณนะครับผมจะลองนั่งดูนะ ครับผม ก็นั่งได้นะครับนั่งได้ใช้ได้เลยสำหรับผมเนี่ยนะแล้วอีกคนก็สามารถนั่งข้างๆตรงนี้ได้นะครับแต่ก็คือถามว่าจะสบายไหมอาจจะไม่สบายเท่าไหร่เท่านั่งคนเดียวนะครับแต่ก็ไม่เบียดนะฮะก็คือนั่งไปได้นั่งไปมีเพื่อนคุยไประหว่างทางอะไรเงี้ยสนุกจะตายไป นะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังสุดกันต่อเลยนะ ครับก็อันนี้ด้านหลังสุดนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะสามารถใส่ของได้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้เบาะด้านหลังเนี่ยก็สามารถปรับไปได้ ปรับไปแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับสามารถปรับไปแบบนี้ได้แล้วก็กลายเป็นรถเก๋งนะที่สามารถใส่ของได้แต่เขาเนี่ยอาจจะดูสูงกว่าด้วยซ้ำนะฮะ ก็คือสามารถใส่ของได้เยอะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกข้างหนึ่งอันนี้คือเบาะอีกด้านหนึ่งนะครับที่ผมให้เห็น แล้วนะฮะก็ให้ดูกันอีกรอบแล้วกันนะครับก็ไม่มีขาดเลยสำหรับเบาะด้านนี้นะฮะใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็แผงประตูแผงประตูเนี่ยสวยนะใช้ได้เลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยรอยขนแมวช่วงนี้แต่ว่าลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหักปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบแล้วก็หนังตรงประตูเนี่ยที่เป็นดีเทลต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับมือจับประตูไม่มีหัก นะใช้ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ จะมีช่องแอร์ด้านหน้าที่ผมบอกนี่แหละที่จะต้องหามาใส่ให้คุณแต่ด้านในเนี่ยไม่มีแตกหักเลย นะครับโอเคมือจับประตูอยู่ครบลำโพงอยู่ครบลำโพงด้านล่างอยู่ครบนะแล้วก็ปุ่มกดกระจกไฟฟ้าอยู่ครบ นะอันนี้เป็นจากโรงงานของเขาเลยนะผมไม่ได้เอามาติดนะ เป็นของเขาเลยนะครับแบบนี้ นะแล้วก็แผงประตูด้านนี้ริ้วรอยเนี่ยจะน้อยกว่าด้านด้านหลังมากนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ คอนโซลหน้าก็มีประมาณนี้ นะไม่มีริ้วรอยไม่มีแตกหัก เบาะฝั่งนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยสวยนะครับใช้ได้เลยสำหรับฝั่งนี้ แผ่นเพจอะไรเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะสันนี่เป็นสันเลย นะครับ โอเคต่อไปเราจะพาไปดูนี่กันเลยนะ จะไปโชว์การใช้งานเลย อันนี้นะฮะคือห้องเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อน สี่พัน กว่าบาท หกสิบ งวด สี่สิบแปด งวด เจ็ดสิบสอง งวดก็ลองมาดูกันนะครับสำหรับคันนี้ แล้วใครที่อยากจะแลกรถเนี่ยยินดีเลย คุณจะเอารถเก๋งคุณมาแลกหรือรถ เอส ยู วี หรือรถอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็ไม่ว่าจะปีเก่าปีใหม่รับแลกหมด ถ้าปีใหม่เดี๋ยวผมจะเพิ่มเงินให้ ปีเก่าก็เดี๋ยวคุณเพิ่มเท่าไหร่ก็มาดูรถคุณกันนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะครับ อยากจะลองขับมาเลยที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ เบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมรรัตน์ LINE ไอ ดี at sign W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วยนะครับ Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมาชมมาพิจารณาก่อนผมก็ยินดีนะ มาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ใครที่กำลังจะหารถไปปีใหม่เนี่ย คุณรีบเลย เพราะตอนนี้คันนี้เป็นคันที่ผมทุ่มเทกับเขามากนะครับ หลายๆอย่างระบบไฟฟ้าอะไรเนี่ยไล่ใหม่หมดนะครับซันรูฟอะไรเนี่ยเหมือนคุณเริ่มจากศูนย์เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ หลายๆหลายๆคนเนี่ยที่กำลังหารถที่เป็นประโยชน์เนี่ย ผมอยากจะแนะนำคันนี้เลย แล้วหลายๆคนเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยผมเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ย ผมหารถราคาไม่แพงมาก ผมขอบอกเลยว่าคันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ผมอยากให้คุณได้ไปนะครับ ใครที่ฝึกขับเนี่ย ก็ลองดูก่อนว่าเอาไปได้ไหม แต่ถ้าใครที่บอกว่าเฮ้ยผมจะเอาไปเป็นรถคันที่สองคันที่สามเนี่ย ผมยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะฮะสำหรับยุคแบบนี้ แต่ถ้าใครบอกว่าเป็นรถคันแรก แล้วก็เป็นรถที่อยากจะเอาไปออกต่างจังหวัดด้วย เป็นรถที่ใช้ไปทำงานด้วย หรือว่าเป็นรถที่คุณเอาไปใช้หลาย ๆ อย่างอ่ะเฮ้ยนะผมก็อยากจะแนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าใครเอาไปแล้วแบบว่าเฮ้ยเอาไปเก็บเฉยๆ ออกต่างจังหวัดนานๆครั้งนะ อย่าเอาไปเลยนะ ผมก็พูดได้แค่นี้แหละคุณ โอเคครับ ก็สุดท้ายเรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวคุยกันนะฮะสำหรับใครสนใจก็มาโทรมาก็ได้ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ